สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขาย eBay นะครับ กลับมาอีกแล้ว วันนี้มาสายหน่อยนะ มาบ่ายสามเลยนะฮะ เมื่อวานมาเช้า วันนี้เมื่อเช้ามีสอนนะครับ แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะ เพื่อนๆติดตามได้นะครับ คุยเรื่อง eBay กันนะฮะ ไปสอบถามได้ เห็นจอด้วยนะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงขายนะครับ ใครอยากได้ไอเดียดีๆ ก็ลองไปดูได้นะครับ คลิปไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับ อ่ะ ก่อนเข้าเรื่องนะครับ คลิปนี้เป็นหาสินค้ากำไรดีบน eBay นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ขอโปรโมทขายของนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับ คอร์สนะฮะ หากคนไหนสนใจควบนะฮะ แถมฟรีเลยเครื่องมือ สามสิบ เดือนบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียนจับมือทำหรือดูคลิป แล้วก็ eBay ออนไลน์ดูคลิปนะครับ มีลดนะฮะ จาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ แถมเครื่องมือ หนึ่ง เดือนนะครับ ไปดูได้นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลยนะฮะ บ่ายนี้นะครับ สินค้าตัวแรกนะครับ เป็นสิ่งนี้ขายได้ที่ราคา ยี่สิบ เหรียญ ค่าส่งอีก สิบ เหรียญ เบ็ดเสร็จนะฮะ เก้าร้อย บาท เก้าร้อย บาท มันคืออะไร มันคือสิ่งนี้ครับ ดูขอบนะฮะ แปลว่าความหมายคือเขาเก่านะฮะ ถามว่าเป็นใคร บอกเลยว่าไม่มีใครรู้ครับ แต่มันขายได้บน eBay ทำเงินได้ถึง เก้าร้อย หักค่าส่งไปผมบอกเลยว่ายังไงก็ยังมีกำไร ถ้าเกิดใครอยู่ตามแหล่งพวกนี้มีของพวกนี้บอกเลยว่าขายทำเงินได้หลายดีเลยฮะ หลายราคา แล้วก็มันมีคนซื้อเรื่อยๆนะ เออ จริงๆขึ้นไปยังไงก็ออกนะฮะ แต่ของเป็นของเก่าไม่ใช่ของใหม่นะครับ อ่ะ ไอเดียดีๆนี้นะฮะ ขอเฉลยได้ที่โค้ด ที หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อาร์ สาม นะครับ จัดมาจัดไปเลยนะครับ ย้ำเสมอนะครับ หากอยากมีเงินแสนบน eBay นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก วิเคราะห์สินค้าขยันลงวันละชิ้น วิเคราะห์ keyword ดูครับเพื่อนๆ คนนี้พอผมพูดอยู่ทุกคลิปครับ คุณอุสมานครับ เริ่มทำจริงจังเดือนธันวามกราสองเดือนครับ สองเดือนเท่านั้น คุณอุสมานขายได้ หนึ่งแสน กำไรประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จัดไป สองหมื่นแปดพัน ถามว่าในช่วงโควิด ทำอะไรดี และ eBay บางทีจับเสือมือเปล่าได้ หรือซื้อของผ่าน Shopee ได้ แปลว่าคุณไม่ต้องลงทุน เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ แล้วลองดูว่าถ้าเกิดคุณลงสินค้าบน eBay ได้ทุกวัน ทุกวัน คนที่มี ไอ ดี อยู่แล้ว สองสาม เดือนคุณจะสร้างยอดขายได้เท่าไหร่ แต่อย่าลืมฮะ วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword ด้วย ตั้งใจนะครับ ผมพูดอยู่ทุกคลิปนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเรียนนะครับ ดูรายละเอียดคอร์สได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ มุมซ้ายล่าง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ติดต่อคุยกับโอ๊ตออนไลน์ได้ หากสนใจและทำไม่เป็นเรียนแบบจับมือทำ แนะนำเลยนะโปรควบ แต่คนไหนไม่สนใจโปรควบไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ไปดูโปรได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจช่องของโอ๊ตออนไลน์นะครับ หากเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะฮะ เพียงเราเห็นว่ามีคน Subscribe เพิ่มนะฮะ รู้สึกวันนี้ยังไม่มีเพิ่มเลยนะ น้อยใจนิดนึงนะฮะ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบแปด นะฮะ นิ่งมาตั้งแต่เช้านะ เอาสักคนนึงนะ ขอวันนี้หน่อยนะฮะ ใครเห็นคลิปแล้วนะครับ เป็นกำลังใจกับเรานิดนึงนะฮะ เห็นแล้วกดให้เราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ